ชีวิตเรา เมื่อ เราได้เกิดมาเนี่ยญาติโยมเหมือนเราเริ่มต้น เราเริ่มต้นชีวิตเนี่ยลองคิดที่โบราณว่า มีคำสุภาษิตว่าไว้ว่า ถ้าเริ่มต้นดี ก็เท่ากับว่าสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง การเริ่มต้นนี่ ถือว่า เป็นวันของเวลาอย่างสมมติเช้ามา มีพระอาทิตย์ขึ้น มีแสงแดดออก เราจะเห็นคนเราตั้งแต่ คนก็ดีสัตว์ก็ดีเช้ามาก็จะออกหากิน ถ้าเราชีวิตของสัตว์ นกหนู ปูปลาวัวควายสัตว์อื่นๆมันก็บินเที่ยวแสวงหาเลี้ยงชีวิต เพราะว่าได้วันใหม่แล้ว เมื่อแสงเงินแสงทองพุ่งออกมาก็ได้วันใหม่ ก็เริ่มไปเสาะแสวงหาเลี้ยงชีวิต และชีวิตมนุษย์ล่ะ ชีวิตคนเราที่เกิดมาเนี่ย เราก็เหมือนได้ชีวิตใหม่ เราก็เหมือนกับเริ่มต้นของวันใหม่ ญาติโยมลองคิดเถอะ วันนี้บางคนก็คิดเนาะ ถ้าคนมีงานทำมี มีรายได้เป็นเงินเดือน ก็สบายใจไป ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าเออเดือนนี้เราจะได้ เงินที่ไหนมา ไม่ต้องไปกังวลแล้วเพราะว่าเรามี ชีวิตประจำ ได้เงินเดือนประจำ แต่ที่นี้คนไม่มีล่ะ เขาก็จะต้องเริ่มต้นอีกว่าเออวันนี้เราจะไปทำอะไรหากิน แล้วคิดดูชีวิตนกชีวิตสัตว์เช้ามันมันออกบินไป มันบินว่อนไป มันก็ร้องไปหาคู่มัน หาหมู่หาฝูงมันบินไปไปสาะแสวงหา มันได้กินอิ่มแล้วเสร็จแล้วมันก็หยุดพักแล้ว มันก็ไปร้องรำทำเพลงตามต้นไม้ที่ร่ม พักผ่อนตามความประสงค์ของเขา ชีวิตของคนเราถ้าเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้าดิ้นรนดิ้นรนจนเกินจนกลายเป็นการแข่งขันอย่างทุกวันนี้ เหมือนสังคมที่มันถูกบีบรับบังคับให้พวกเรา ต้องแข่งขัน ทุกคนก็ต้องแข่งขันกัน ไม่ได้ก็จะจำเป็นต้องหาให้ได้บางคนก็แข่งขันกันจนเกิน จนกลายเป็นไปโกงคนอื่น อย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุกวันนี้เอาคนอื่นเดือดร้อนไปด้วย ทำให้คนอื่นหมดเนื้อหมดตัวไปด้วย ชีวิตเนี่ย เราเริ่มต้น เนาะ โชคดีมีบุญคำว่าโชคดีมีบุญเนี่ย บางคนก็หาเงินได้ง่าย บางคนนี่กว่าจะได้เนี่ยแสนทุกข์ยากลำบากเอ๊ะมันเป็นทำไมเป็นอย่างนี้ เราก็มาคิดดู ก็เพราะว่าคนเรามีโอกาสมีจังหวะมีเวลาไม่เท่ากันนั่นเอง บุญกุศลนี่แหละสำคัญที่สุด ชีวิตที่เราเริ่มต้นใหม่ที่ดีเนี่ยอย่างการที่เราได้มาสร้างสมทานศีลภาวนา ญาติโยมเป็นสุขอย่างวันนี้ใจเราเป็นสุข สุขที่พวกเราได้มา ทำบุญได้ถวายภัตตาหาร ให้ตัวเองให้พ่อให้แม่ ได้ห่ม ผ้าพระธาตุได้ถวายดอกไม้ธูปเทียน ได้ถวายพระพุทธรูปได้ถวายผ้าจีวรอย่างเงี้ย มันมีความสุขเพราะว่าเราเริ่มต้นชีวิตของเราใหม่ เราเริ่มเราจะเริ่มที่ไหน เราก็เริ่มชีวิตของเราที่พูดที่ทำที่คิด พูดใหม่ทำใหม่คิดใหม่ อย่างญาติโยมบางคนเนี่ยอย่างโยมมาจากสุไหงโกลก โยมนั่น มาจากมานอนนี่ได้ตั้งสี่วันแล้วเนาะ สี่วันแล้ว โยมอยู่ ตรงวันนี้กรุงเทพเนาะภรรยาเป็นคนอุดร โอ้มาไกลเลยแต่ละคนแต่ละทิศ อุตส่าห์เอา แหวน ทองคำ มีหนึ่งวงถอดออกเลย มาถวายเป็นกุศลร่วมสร้างพระอบ เนี่ยคือจิตใจของคนเราที่ลองนึกดูแล้วว่า คนที่มันคิดสละเนี่ยอยู่ไหนอยู่ บ้านอยู่ประจวบโน่นมาอยู่กรุงเทพ มาสร้างบุญกุศลลำพูนเนี่ยมันคนละทิศกันเลยอะ โยม มาโดยกับเทวดาติ๊กตอกนี่แหละ อาตมาว่า เพราะว่าเทวดาติ๊กตอกในพามพาโยมมาถึงวัดสันป่ายางหลวงไม่ใช่ของใต้ บางคนมาจากแม่ฮ่องสอนโน่นโน่น มาจาก ยะลาก็มีเหนือสุดใต้สุด เนี่ยมันเพราะอะไร บางคนน่ะ อยู่ยะลา บอกว่า เอ่ออยากจะมาทำบุญกับหลวงพ่อเอาอะไรมาเกี้ย เอา อาหารสังฆทานมาถวายเนี่ย ก็มานั่งนึกโอ้ หิ้วสังฆทานจากยะลามาทำบุญที่ลำพูนอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ จิตใจนี่สูงส่งมากเพราะว่า มันมันยิ่งใหญ่ไงจิตใจเนี่ยมันยิ่งใหญ่ เวลามันคิดจะทำแล้วมันเอาจนได้นะโยมใจนี่นะ <coughs> เพราะนั้นวันเริ่มต้นใหม่ของชีวิตเนี่ย จึงสำคัญนัก คนที่ที่เริ่มต้นดีเนี่ยเท่ากับทำสิ่งที่ดีๆสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง อย่างวันนี้โชคดี โยมได้มาห่มผ้าพระธาตุ ได้เห็นพิธีกรรมทางเหนือ แล้วก็ได้เห็นพิธีปล่อย ควายแม่ลูกวัวแม่ลูกมีนะมีลูกในท้องอีกต่างหาก ปลาอีกเต่าอีกหอยอีก วันเนี้ยโยมคิดดูเถอะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยไม่มีทางอ่ะไม่มีทางได้ทำ แต่พอบุญคิดจะเกิด คิดมันจะทำแล้วมันก็ออกบ้านมาทำได้ เนี่ยก็ศรัทธานี่แหละ จิตใจเนี่ยเราให้อย่างนี้เรารู้นี่อานิสงส์มันมีแน่นอน อย่างวัวเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันก่อน ควายควายแม่ลูก จะฆ่าแล้วจะถูกเขาฆ่าแล้วไปไถ่เอามา มันร้องไห้ทั้งคืนน่ะอาตมาว่า น้ำตามันนี่เป็นคราบลอยล่องแก้มมันเนี่ยเห็นเลยเห็นชัดเลย มัน มันเหมือนกับว่ามัน อ่าดีใจที่สุดแล้วที่ชีวิตมันเนี่ยได้รอด โยมลองคิดดูเนี่ย การช่วยชีวิตคนแค่เรา ให้ชีวิตแก่สัตว์อย่างควายอย่างวันเนี้ยห้าตัวเนี่ยอยู่ในท้องอีกหนึ่งตัว อ่า อยู่ข้างแม่มันนั่นฝ่ายละตัวเป็นห้าตัว โยมให้ห้าชีวิตนะ วันนี้นะ ถ้าเป็น เป็นทางเหนือนะไม่ว่าทางเหนือทุกภาคแหละ ถ้าบนมันมันจะเอาลงนะ มันเห็นเป็นอาหารแล้วนะ ลูกก็ขายแม่ก็ขายอ่ะ อ่าเพราะว่าเขาคิดที่จะเอาแต่เงินอย่างเดียว เขาไม่ได้คิดถึงชีวิตละ ชีวิตของวัวควายเขาเกิดมาเลี้ยงโลกว่าอย่างเงี้ยถามสิ วัวควายมันไม่ใช่ได้ว่า ว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงโลกอ่ะ อ่าคุณครับเอาผมไปฆ่านะครับผมอยากจะให้เนื้อแก่คุณเนี่ย ถ้ามันว่ามาอย่างนี้เนี่ยเออดี มันไม่มีหรอกวัวควายเนี่ยมันจะว่าออกมาอย่างนี้มันไม่มี มันกลัวตายเนี่ยมันถึงร้องไห้เนี่ย มันได้ผ่านพ้นชีวิตของความตายมาแล้ว สัตว์มันก็รู้ว่ามันเข้ามาอยู่หน้าวัดเนี่ย มันเห็นคนเอาน้ำ น้ำมนต์พรมใส่มันเนี่ยมันรู้แล้วว่า มันเป็นน้ำเมตตา มันไม่ใช่น้ำของความหฤโหด <coughs> มันเป็นน้ำของความเมตตา จิตใจเรานี่ยิ่งใหญ่นะญาติโยม บทจะให้ชีวิตเขาเนี่ย เงินเป็นหมื่นหลายหมื่น ไม่เสียดายเลย ปลาวันนี้เกือบร้อยกิโล โยมลองคิดดูเนี่ย ปลาเกือบร้อยกิโล กิโลแปดร้อยเก้าร้อยพัน ตีว่าแปดพัน แปดสิบกิโลก็แปดพันร้อยก็หมื่นหนึ่ง ชีวิตอีกกี่ชีวิตกิโลเนี่ยไม่รู้กี่ตัวไม่รู้สี่ห้าสิบตัวก็ไม่รู้ ยี่สิบสามสิบก็ไม่รู้ ให้ชีวิตทั้งทั้ง ปลาหอย เขาจะเอามันไปต้มไปแกงไปกินแล้ว ให้ชีวิตไป เราเป็นคนเรากินอะไรก็ได้ เข้าเซเว่นไม่ต้องไปฆ่าใครก็ได้ เข้าร้านสะดวกซื้อไม่ต้องไปฆ่าใครก็ได้ ได้ข้าวสาลีก็อิ่มแล้ว ใช่ไหมโยมลองคิดดูเด็ก ไม่ต้องไปกินหมูปิ้งควายปิ้งวัวปิ้งอย่างเงี้ย ไม่ต้องไม่ต้อง ชีวิตเขากับชีวิตเรา เราให้ชีวิตเป็นทานคนที่ตอบผลตอบแทนที่เราได้คืออายุยืนไง คนที่เจ็บที่ป่วยเนี่ยลองดูเลยชีวิต วัวควาย มีอยู่ปีหนึ่งนะสมัยนั้นอาตมายังเป็นเด็กวัดอยู่ ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยประมาณนั่นแหละ <coughs> วัดมีคนฆ่า จูงวัว จาก เหนือวัดเนี่ย เราไปฆ่าไปฆ่าที่โรงฆ่าที่โรงเรียนชุมชนเนี่ยห่างจากวัดนี่ไปสัก ห้าร้อยเมตร ควายตัวหนึ่ง อยู่ๆเดินเขาโดนจูงจะไปฆ่า มาถึงหน้าวัดมันทำไมรู้อ่ะ มันทรุดเข่าลงเลย มันไม่ยอมลุกฟาดมันนี่นะ เจ้าของมันเอาฟาดเนี่ยดึงจนจมูกโด่งอย่างนี้มันไม่ยอมลุก จน หลวงพ่อบอกให้อาตมาไปบอกให้พ่อตา อ่า โยมอุปถากวัด ไปบอกให้ เรียกมาไวยาวัจกร มาถึงหน้าวัดมาดูภาพคนก็มามุงดูกันเต็มนี่ โยม ไม่ยอมลุกเลย โยม ไวยาวัจกรเลยเอองานไม่เป็นไรผมซื้อ สมัยนั้นมันไม่ใช่แพงสามร้อยสามร้อยห้าสิบ ควายตัวหนึ่ง ขายเลยซื้อเลย ซื้อแล้วเอาไปให้ คนทำนาของแกทำนา เขามันนี่ตอนที่มันตายนะเขามันบาน โยมควายเขาบาน อยู่จนเฒ่าจนแก่ตายไปเลย เพราะว่า โยมพ่อตานี่แก ไถ่ชีวิตมันเอาไป ไม่ให้มันตาย เอาไปไถนาซะ เนี่ยชีวิตสัตว์มันยังรู้มันผ่านวัดมันทำไมรู้ว่ามันเป็นวัดอ้าว คิดดูดิ ผ่านวัดอย่าง เราเห็นคนอย่างเงี้ยนะ บางคนขี่สามล้อขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่เนี่ยผ่านหน้าวัดยกมือขึ้นสาธุยังรู้จักวัดใช่ไหมไอ้นี่ควายเนี่ย มันไม่รู้ยังไงโรง โรงเชือดอยู่โน่น บ้านคนมันก็ไม่ได้เคยเดินผ่านวัด อยู่ๆมามันทรุดเข่าลงหน้าวัดเลย เนี่ยเห็นไหม ดึงเท่าไหร่มันไม่ยอมลุกนี่ก็เพราะว่า อำนาจกุศลผลบุญเมตตาจิตที่พวกเรา คนที่ได้สวดมนต์ทำวัดอะไรเนี่ยสัตว์มันก็รู้ว่าแหล่งไหนเป็นบุญแหล่งไหนเป็นบาป ลองมันเข้าไปมันรู้นี่ว่ามันจะต้องถูก เอาไปเชือดที่โรงฆ่า เพราะอะไร เพราะกลิ่นเลือดเนี่ย คนฆ่าบ้านอยู่เหนือวัดเนี่ย คนฆ่าเนี่ย กินข้าวเลือดเขาเอาเนื้อกลับเข้าบ้านใช่ไหม เอาไปทำเนื้อแห้ง ไปทำเนื้อแห้งเอาไปทำ สมัยนั้นเขาเรียก อ่า เขาเรียกไขควาย โยม มันเป็นมันเป็นส่วนชิ้นส่วนของวัวควายไขควาย แคบแคบควายเขาไม่เรียกเขาเรียกไขควาย เขาเอามาทอด ลองนึกดูเถอะ มันได้กลิ่นสัตว์พวกเดียวกันมันก็รู้แล้วว่าบ้านนี้ เป็นคนฆ่า จิตมันไม่สงบหรอกมัน ตามันนี่เศร้าหมอง มันรู้แล้วชะตาชีวิตมันเนี่ยเหมือนสามสี่ตัวเนี่ย อาตมาเอาน้ำมนต์รดมันเนี่ยมันดีใจที่สุดล่ะ วันนั้นก็เหมือนกันที่สองแม่ลูกนะ พอเอาน้ำมนต์พรมมันมันรู้เลยมันยืนน้ำตามันเนี่ย มันไหล ลงมา สัตว์มันยังรู้จักชีวิตแล้วคนเราเนี่ยลองคิดดูเถอะ คิดดูเถอะว่า เวลาเราเจอปัญหาอย่างเงี้ย เราได้ ผ่านอุปสรรคนั่นมาเอาง่ายๆที่อานิสงส์ อานิสงส์ที่ปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทานนี่นะ วันก่อนอาตมาไปชัยภูมิ รถตู้ซื้อมาใช้วัดที่วัดได้สิบเจ็ดปีแล้วไม่เปลี่ยน บอกรถแค่มันทุกพระไปทำบุญเท่านั้นเองไปกิจนิมนต์นั่นนี่ มาถึงนครสวรรค์มาถึงหนองบัว เริ่มมีปัญหา เข้าอู่ซ่อม มาถึงหนองบัว ประมาณบ่ายโมง ซ่อมตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามจนถึงสี่โมง ห้าโมงเย็น สี่ชั่วโมงเต็มๆนั่งซ่อมรถไดชาร์จมันเสีย อาตมาก็นั่งคิด เมื่อคราวที่ไป นครศรีธรรมราชปีปีที่แล้ว ขากลับมา มันก็อาละวาดทีหนึ่งละรถคันนี้นะ ไดชาร์จมันก็เสีย คนขี่อาตมาไม่ได้นั่ง ซ่อมสามสามล้าน ที่ประจวบ ที่แถวเพชรบุรี แล้วมาที่ สุพรรณบุรี แล้วมาจอดสนิทนิ่งอยู่ที่กำแพงเพชร แสดงว่าโยมที่ไปด้วยเนี่ย มีเคราะห์กรรมหนัก อุปสรรคชีวิตเยอะ ต้องชดใช้แต่อาตมาไม่ได้นั่งมันนะไม่ได้นั่งคันรถวัดนี่นะ แต่มาหนเนี้ย ได้นั่งมันมันก็จะต้องชดใช้อาตมามานึ่งนั่งนึกเอ๊ะอาตมาชดใช้ให้ใครเนี่ย อ๋อ อาตมาเป็นผู้แผ่กุศลให้ญาติโยม โยมทุกคนที่มาเนี่ย ขอเอาบุญทั้งหมดเนี่ยอุทิศให้เจ้าคุณนายคุณเจ้ากรรมนายเวรของโยม เออเขาก็ว่าอ๋อนี่หัวหน้า <laughs> นี่หัวหน้าขบวนการ <laughs> นี่หัวหน้าขบวนการ ต้องต้องเอาหัวหน้ามั่ง <laughs> ต้องเอาหัวหน้าขบวนการ ต้องให้หัวหน้าขบวนการได้ชดใช้แต่ที่นี่มันไม่เป็นกลางคืนอย่างเขาอย่างตอนที่เสียครั้งแรกสามครั้งสี่ครั้ง จนจอดรถอยู่กำแพงเพชรนะและให้คนเฝ้าขับมาถึงลำพูนอีกวันหนึ่งเหมารถ แสดงว่าโยมมีกรรม เนี่ยอุปสรรคชีวิตแต่ก็ไม่มีอันตรายอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันมีอุปสรรคอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ของอาตมาเนี่ย อานิสงส์ที่เราได้สร้างรับของโยมมา เราก็ต้องใช้ให้โยมมั่ง อ่าบางทีของโยมเนี่ยเราเป็นผู้แผ่เจ้ากรรมนายเวรแต่เจ้ากรรมนายเวรของโยมน่ะเอาอาตมาไม่มากหรอกเอาแค่สี่ชั่วโมง เอาแค่สี่ชั่วโมงก็ดีเหมือนกันนั่งพักหายร้อนโยมแถวที่หนองบัวนะสี่แยกหนองบัวนะ อาตมาก็นั่งรอด้วยใจเย็นไม่มีปัญหาอะไรเขาก็ซ่อมของเขาไป จนซ่อมได้ดิบดีซ่อมกลางวันถ้านั่งนึกถึง พอขนาดซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาเลยโยม ลมพายุ ถ้าสองสามวันก่อนใครดู ที่แถบ ตั้งแต่นครสวรรค์พิษณุโลกนครสวรรค์พิจิตร เสาไฟฟ้าหักระเนระนาดหมดสองฝากข้างทาง ขนาดเสาไฟฟ้าฟาดลงมาถนนอย่างเงี้ย รถติดกันฟากฟากตรงกันข้ามนะ มัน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 สองเลนสี่เลนใช่ไหมสี่เลนมาทางนี้ อ้าวถ้ามันล้มมาทางอาตมาเนี่ยอาตมาติดแน่ แต่ที่มันล้มทางโยมเนี่ยเนี่ย อาตมาดูนี่น่าจะอยู่ประมาณสักห้ากิโลได้แล้วก็คงจะมากกว่านั้นเพราะเสาเสาไฟฟ้ามันขวางเต็มถนนไปแล้วด้านโน้น มันถนนด้านโน้นถนนขากลับเนี่ยพอห้าโมงเสร็จ เราก็ ออกรถพอดีเสร็จ ออกรถมาได้หน่อยหนึ่งลมก็ยังตีอยู่ เห็นเสาไฟฟ้ามันเรียบมันพังระเนระนาดหมด เป็นหลายกิโลทีเดียวนะแถวแถวตั้งแต่หนองบัวแยกตากฟ้าหนองบัวเนี่ย มาจนถึงพิจิตรเนี่ย แล้วฟากโน้น ติดยาวยืดเพราะว่าเสาไฟฟ้ามันขวางทางถนนอ่ะมันขวางถนนมันรถจะมาก็ไม่ได้ ถ้ามาก็อันตรายนี่ไหม อาตมาก็นั่งนึกโอ้บุญแท้ มาถึงวัดเที่ยงคืนก็ยังดี มาถึงเที่ยงคืนยังดีกว่า ที่ ถ้าเรามาเสียกลางคืน แล้วมาเจอพายุเข้าไปอีกเจอลมเจอฝนเข้าไปอีกละล้านจะซ่อมให้เราหรือ เห็นไหมโยมเห็นไหมนี่ไงอุปสรรคที่ที่ธรรมาว่านะ ถ้ามันมีอุปสรรคหนักเนี่ยมันก็เป็นเบาเบาก็เป็นบางมันก็จะหายไปในที่สุด ไม่มีอะไรหรอกโยม เราสร้างกุศลนี่แหละตัดรอนทอนกรรมเราไปเรื่อยๆไปไหนนะอาตมาจะเอาบุญนี่แหละเป็นที่ตั้งโยมยกมือสิบนิ้วก็แผ่บุญไปถึงสัพเพสัตตา สรรพสัตว์ทุกท่วนหน้าขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นสุขเป็นสุขไปที่ไหนก็แผ่บุญกุศลถึงผีสางเทพยดาอารักษ์ทุกที่ทุกแห่งให้ได้รับส่วนบุญกุศล เนี่ย คือสิ่งที่เราได้ทำแล้วเนี่ยโยมมันไม่หายหรอก บุญกุศลมันจะมีติดตามมาไม่มีหายไม่มีจบไม่มีสิ้น แล้วชีวิตของพวกเราเนี่ย อุปสรรคที่มันจะเกิดเนี่ยก็อย่างเงี้ยหนักมันก็จะเป็นเบาไปเบามันก็จะบางไปนี่คือเริ่มต้นใหม่ เรามาเริ่มต้นดีๆในวันปีใหม่อย่างเงี้ย ปล่อยสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อย วัวปล่อยควายเนี่ยโอ้มหากุศลเลยโยม แล้วอุปสรรคในชีวิตเนี่ยโยมต้องการให้มันเกิดหรือ โอ้ยใครก็ไม่ต้องการหรอก อยู่ๆหาเงินหาทอง ขาดมือไปเลย เป็นหนี้เป็นสินเข้าไปอีกโอ้หนักเข้าไปอีก อย่างเงี้ยบางคนก็เจ็บป่วยเข้าไปอีกโอ้บางทีเนี่ยตัวเองไป เกิดอุบัติเหตุรถชนรถคว่ำ ญาติลูกหลานรถคนรถคว่ำอีกโอ้หนักเข้าไปอีกใครอยากจะให้เกิดอุปสรรคแบบนี้ไม่มี นี่แหละไงบุญที่ได้ทำได้สร้างเนี่ยอาตมานี่แหละมีตัวอย่างเยอะแยะไปหมด ที่เรื่องรถเนี่ยนะ ขนาดว่า วงมู่เล่เนี่ย ที่มันมันคล้องสายพาน นี่จุดนี่จุดเนี่ยมันดึงสายพานได้มู่เล่มันหลุดออกจากเบ้าอ่ะ โยมโน่นน่ะบางโน่นน่ะสะพานแขวนพระรามเก้าโน่นน่ะ มาถึง รัชดาแยกรัชดาขับมาได้อะเอาใครจะว่าอะไรล่ะโยม ขับมาได้ทั้งๆที่มูเล่สายยานไอตัวเครื่องมันหลุดแล้วเนี่ย มาเปิดดูเครื่อง ช่างก็บอกแล้วคุณมากันได้ยังไงก็ไม่รู้ฉันมาได้ เห็นไหม เนี่ยรถอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมหัศจรรย์เกินไงสิ่งที่แม่ธรณีเทพยดาช่วยพยุงไม่ให้เกิดอุปสรรค อุปสรรคอุบัติเหตุเกิดอันตราย มู่เล่ ที่เป็นซี่นะที่เป็นร่องนะดึงมู่เล่หมุนอย่างเงี้ยหลุดออกมาแล้วรถมาได้นะโยมพูดให้ใครก็ไม่น่าเชื่อ แต่คนในพยานในรถทั้งคันมี ศูนย์โตโยต้า ที่ รัชดาเนี่ย ที่ตึกช้างนั่นนะแล้วลงหลัง ไอแม็กนั่นนะ ไอแม็กที่ กรุงเทพอ่ะ นั่นนะเอามาซ่อมอยู่ตรงนั้น มันก็ยังงงอยู่อ่ะเอ๊ะรถคุณมาได้ยังไง เห็นไหม เนี่ยมันมหัศจรรย์เกินที่จะพูดกุศลเนี่ยถ้าเราสร้างไปเราไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อน คนที่มันจะมีอุปสรรคเนี่ยมันเป็นยังไงรู้ไหม เขาสร้างถนน ตัดรอนอย่าสร้างไม่ให้สร้าง เขาขอที่นิดๆหน่อยๆช่วยกันทำถนนไม่ให้ไม่บริจาคให้แค่เนี้ยสมมติเขาต้องการสามวาให้สองวา อย่างเงี้ย บางทีก็ตัดทอนรอนโอ้ยปวดหัว เขาทำถนนเสร็จอ้าวแกล้งเขาตัดหนามเอาไปขวางทางไว้เนี่ยอุปสรรค คนจะเขาจะสร้างถนนสร้างความเจริญนะ เราก็บริจาคสร้างเราก็บริจาคทานโมทนากับเขา ขุดน้ำบ่อคนได้ใช้ก่อศาลาคนได้พักพิงที่ ที่ร้อนเนี่ยให้มันที่เย็น ทำถนนให้คนได้เดินทางนี่เราทอดผ้าป่าให้โรงพยาบาล เขาไปสร้างห้องแลบวิทยาพยาธิ กุศลนี่แหละหนุนให้ญาติโยมหายป่วยหายไข้ นี่ มันเป็นอย่างนี้ห่มผ้าพระธาตุคุ้มครองชะตาตนอานิสงส์ก็เห็นมาแล้วอย่างลุงสมหมายที่พิษณุโลกที่ลงติ๊กตอกไปสองสามวันนี่แหละ เห็นนิมิตพระธาตุคุณวรวัฒน์เห็นนิมิตพระธาตุ กุศลเกิดหายโรคหายภัย บุญกุศลค้ำหนุน ดวงชะตาชีวิตผ่านอุปสรรคได้ นี่แหละชีวิตกุศล เพราะนั้นน่ะเรื่องบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากให้เริ่มทำ ไหว้พระเริ่มต้นชีวิตใหม่สวดมนต์นั่งสมาธิ และปีนี้อาตมาถึงบอกว่ามันจะรุนแรงเดี๋ยวนี้เห็นไหม เข้าเมษามา แผ่นดินไหวไต้หวันตึกทรุดเห็นไหม น้ำทะเลปลาตายออกมาอะไรจะเกิดไม่รู้สึนามิสึนามิอะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ เห็นนะโยมดูนะ รัสเซียเขื่อนแตกฝนตกน้ำท่วมเอา ทางหนึ่งแล้ง ทางหนึ่งน้ำท่วม เอา ทางทะเลแดงทะเลในเมดิเตอร์เรเนียน เกิด ยิงกันแล้วข้างบ้านเราตอนเนี้ย ระหว่างแม่สอดเมียวดี อุตลุด อะไรกันก็ไม่รู้ มันเกิดทุกหย่อมหญ้าไปหมด แล้วมันจะหนักขึ้นญาติโยมมันจะหนักขึ้น ขอให้พึ่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเราทำใจสบายเช้ามาลงทุนด้วยตัวเอง เราอยากจะให้ชีวิตของโยมดี ไม่ใช่หรือ อาตมาขอถามอย่างเงี้ย ใครอยากจะให้ชีวิตของตัวเองตกอับ ยากจนข้นแค้นลำบากยกมือขึ้นสิ ไม่มี ก็นี่แหละเราต้องการในชีวิตเราไม่มีอุปสรรคเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ เราก็ทำสิ่งที่ดีๆสำหรับชีวิตของพวกเราเนี่ย โดยการไหว้พระสวดมนต์เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนที่คำพูดเปลี่ยนที่การกระทำเปลี่ยนที่ความคิดใครเคยรู้ว่าตัวเองทำไม่ดีเปลี่ยนซะ เปลี่ยนง่ายมากเปลี่ยนที่คำพูดการกระทำและความคิดไม่ดีต่อพ่อต่อแม่กลับมาทำดีต่อพ่อต่อแม่จบข่าวกตัญญูกตเวทีสิ่งดีๆก็จะบังเกิดขึ้น เป็นคนกินเหล้าเมายาเล่นการพนันเลิกซะจบ ไม่มีอะไร พฤติกรรมพวกนี้เราเปลี่ยนได้มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เราแล้วเราปฏิบัติตามหลักศีลของศีลธรรมเนี่ย แค่เราไม่กินเหล้าเราก็ไม่หมดกระตังเราไม่มีโรคพาพยาธิ เห็นไหม เราก็รณรงค์กันที่จิตใจ รณรงค์กันที่ สอนชี้บอกวัดบอกว่าขอ บิณฑบาตเถอะโยมเอ้ยอย่าไปกินเหล้าเมายาเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติอย่างพวกเราทำปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยวัวปล่อยควาย สร้างกุศลอย่างเงี้ย สุขใจไหมล่ะโยม อ่ะ โยมว่าสุขใจไหมล่ะเข้ามาวัด เรามีความสุขเรามีบุญ และใคร ทำอย่างเราเขาก็ได้บุญอย่างสมมติไทย เขาไลฟ์สดอย่างเงี้ย ญาติโยมทางบ้านได้เห็น สาธุสาธุสาธุโมทนาด้วย เห็นไหมเขาก็โมทนาด้วย ลองดิ เอาวัวมาอยู่หน้าวัด เอาให้เพชฌฆาตเอามีดมาปาดคอวัวเนี่ยเขาไม่ด่าไปทั่วโลกเลยมันรู้ไป นะจริงไหมโยม เห็นไหมล่ะเรามาสร้างกุศลความดีความงาม ตรงกันข้ามกับทำบาป วันนี้ ปีใหม่สงกรานต์ควายจะล้มอีกกี่ตัวไม่รู้ วัวจะล้มอีกกี่ตัวไม่รู้แต่เราได้กำไรแล้ว เราให้แม่ชีวิตลูกห้าตัวก่อน ปลาอีกหอยอีกเห็นไหม เราได้ให้ชีวิตคนอื่นโอ้ยเราเป็นสุขบุญเราเกิด เพราะนั่นก็ขอโมทนากับญาติโยมทุกคน ที่ได้มาสร้างชีวิตใหม่วันใหม่และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่พูดที่ทำที่คิด ก็ขอบุญบารมีที่ญาติโยมได้กระทำบำเพ็ญดีชอบแล้ว เป็นตบะเดชะพลวปัจจัยหนุนส่งให้ญาติโยมทุกคน มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ อยู่เย็นเป็นสุขทั่วถึงทุกคนทุกท่าน เทอญ